นี่คือ เอ่อผู้สมัครผู้สมัครนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคต นายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียกสั้นๆว่าเลือกนายก องค์การนักศึกษา นะลูกเลือกนายก ทีนี้เอ่อ เอาขยับเข้ามาใกล้แม่ เออขยับเข้ามาใกล้แม่ก็ใกล้เข้ามาอีก ทีนี้เราก็มาดูว่า คนนี้เนี่ย สวยกระชากใจ อันเนี้ย อันนี้สวยขยี้ใจ เอออันนี้หล่อไหมอันนี้สวยเอ่อประทับใจ อันนี้หล่อไหมแต่จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น ต้องมองว่าเขาจะทำงานเป็นผู้นำให้เราได้หรือไม่ เข้าใจไหมลูก อันนี้แม่พูดหยอกเฉยๆว่าสวยกระชากใจ สวยขยี้ใจ สวยจับใจ อันนี้ไม่ใช่ เข้าใจไหมคะ เออต้องบอกว่าใครสามารถที่จะเป็นผู้นำเราได้ เป็นตัวแทนเราได้ นายกองค์กร นายกองค์การ นายกองค์การนักศึกษา นายกองค์การนักศึกษาเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมตาต้า เออ เห็นไหมไอ้สูงกว่าเพื่อนแม่ก็จำได้เลย นี่เห็นไหมฟิล์มตัวเล็กกว่าเพื่อนเนี่ยนิสัยดีนะฟิล์มน่ะ มา ตามแม่มา ตามมา ฟังคำชี้แจงด้วยเขาไม่บอกว่า